สภา และพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่ฟังสัญญาณจากสื่อวิทยุของกวป พร้อมด้วยไทยวอยซ์ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ และคนไทยทั้งประเทศ วันนี้เป็นวันแรกครับ ที่เวทีกวป ก็จะทำหน้าที่ในภาคประชาชน ติดตามงานของประชาชนที่ร้องขอให้ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ได้ทำหน้าที่ในสภา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบงบประมาณ พรบนิรโทษกรรม ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทย กวป.แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเราสนับสนุนทุกๆพรบแต่ขอให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเท่านั้น ส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อพวกพ้องและส่วนตัว กวป.ก็ยืนชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วย ฉะนั้นสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม กวป.ขอสนับสนุนทุกๆพรบ และเมื่อสักครู่ผมได้ยื่นหนังสือให้กับท่านโฆษกสภาผู้แทนราษฎร ท่านวัฒนา ท่านก็มารับหนังสือ ที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และกลุ่มสื่อวิทยุกวป.เป็นตัวแทน ไม่สบายใจกับพฤติกรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนอกสภาและในสภา ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่ให้เกียรติกับสภา และมีพฤติกรรมไม่สมควรที่จะเป็นสสหรือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภา สภาแห่งนี้เป็นสภาอันทรงเกียรติ แต่สสของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ให้เกียรติสภา ไม่ได้ให้เกียรติพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พฤติกรรมหลายต่อหลายครั้ง เริ่มตั้งแต่ลังสีมาไปลากเก้าอี้ประธานสภา ประธานสภา องค์พระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งให้เป็นประธานสภาคือประมุขของสภา แต่ลังสีมาไม่ได้ให้เกียรติ สมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ให้เกียรติปาทั้งแฟ้มเอกสารและก็ลากเก้าอี้ แล้วเมื่อวันที่เจ็ดที่แปด คืนของวันที่เจ็ดที่แปด ได้มีสมาชิก ของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นนายบุญยอดนายนิพิษ ได้แสดงพฤติกรรมถอยๆแบบนั้นออกมาอีก ด้วยการฉีกเอกสาร เป็นร่างพรบนิรโทษกรรมจะเอาพี่น้องออกมาจากคุก แต่พฤติกรรมของสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ กับฉีก ร่างพรบนิรโทษกรรม แล้วก็โยนอยู่ในกลางสภา เท่ากับว่า สมาชิกสสของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้ให้เกียรติสภาไม่ได้ให้เกียรติสายตาประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เฝ้าติดตาม ให้เข้าไปเป็นตัวแทนแต่กลับทำนิสัยสะทุนเหมือนกุ้ยข้างถนน ไม่เหมาะอย่างยิ่ง ฉะนั้นวันนี้เราในภาคประชาชนที่ติดตาม ทางสภา ได้อภิปราย เราไม่อยากเห็นสภา ต้องมีคนถอยๆสมาชิกกุยๆแบบนี้อยู่ในสภา จึงให้สภาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ จริยธรรมคุณธรรม วินัยสันดานแบบนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นสส ต้องให้ออก ต้องให้หลุดพ้นจากการเป็นสสนอกสภาสุเทพเทือกสุบรรณ นายบัญญัตินายชวนหลีกภัย ทั้งทั้งที่ม็อบเหล่านั้นประกาศจะล้มการปกครองจะล้มรัฐบาล นั่นก็คือกบฏ นั่นก็คือล้มล้างการปกครอง แต่สมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์กลับขึ้นรถโมบายแล้วร่วมกับกลุ่มคนเหล่านั้นเท่ากับว่า พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนการล้มล้างการปกครอง ไม่ได้อยู่ในระบอบประชาธิปไตยฉะนั้นจึงไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนแล้วเข้าไปในสภา จึงให้คณะกรรมการของสภาได้ตรวจสอบวินัยคนเหล่านี้ แล้วให้ลาออกไล่ออกขับออกไปเลย ไม่เหมาะที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนถ้าอยากเป็นกุ้ยให้มาอยู่ข้างถนน ถ้าอยากเป็นผู้นำม็อบ ให้ไปตั้งม็อบข้างถนน ถอดสูทแล้วออกไปอยู่กับม็อบ อย่าทำสันดานแบบนี้ ประชาชนรับไม่ได้ ฉะนั้นจึงกราบเรียนพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน และที่อยู่ตรงนี้ เย็นนี้ แล้วก็จะมีการปราศัยหน้าสภาแห่งนี้ให้ขับสสถอยถอยพฤติกรรมถอยถอยกุ้ยกุ้ยของสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ออกจากสภาไป
ใช่ออกไปเลย
เอาคนที่มีวุฒิภาวะ ที่เป็นตัวแทนของประชาชนให้เกียรติประชาชนให้เกียรติกับสภามาทำหน้าที่ เดี๋ยวจากแถลงการตรงนี้เสร็จผมก็จะไปยื่นเอกสาร ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบ บุคคลเหล่านี้ทั้งหมด ถ้อยคำพฤติกรรมต่างๆในเอกสารและที่เราได้ติดตาม เป็นพฤติกรรมและถ้อยคำต่างๆที่ใช้ไม่ได้ไม่เหมาะเลยพี่น้องครับจึงกราบเรียน ผมจึงอยากให้พี่น้อง มาแสดงความคิดเห็นและมาแสดงพลังหน้าสภาตั้งแต่เย็นวันนี้ และต่อต่อไป และจุดยืนของพี่น้องจุดยืนของกวป คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ต้องการให้สภานี้ เป็นตัวการแก้ไขปัญหา ในเมื่อว่าเรื่องมันเกิดที่สภา รัฐธรรมนูญฉบับสองห้าห้าศูนย์เขียนตรงนี้ มีปัญหากันตรงนี้ก็ต้องมาแก้กันตรงนี้ แล้วกวปกับประชาชน อยากเห็นบ้านนี้เมืองนี้เข้าสู่สภาวะ ความรักความสามัคคีประเทศต้องก้าวเดินไปข้างหน้า ปัญหาต่างๆต้องแก้ในสภา ฉะนั้น วันนี้เราแลเห็นกันชัดเจนว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวรัฐธรรมนูญ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ฉีกทิ้งไปเลย
เออต้องตั้ง
โละทิ้ง แล้วเขียนฉบับของประชาชนมา แล้วฝากไปยังสภา ที่จะตั้งสภาปฏิรูปการเมือง เราไม่ต้องการพลเอกเปรม เราไม่ต้องการ พลเอกสนธิบุญยกลิน
ทุกคนเลย
คนที่เกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารเราไม่เอา
ไม่เอา
ถ้าจะเอาตัวแทน ให้เลือกประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
ถูกต้อง ถูกต้อง
คนเหล่านี้จะแก้ไขปัญหาได้ยังไงในเมื่อว่าสิบเก้ากันยาสี่เก้าเป็นผู้ปล้นประเทศเป็นผู้สร้างปัญหาแล้วจะเอาคนเหล่านี้เข้าไปอยู่ในคณะก็เท่ากับเพิ่มปัญหา คนที่เดือดร้อนคือประชาชน ปัญหาต่างๆต้องแก้ไขโดยภาคประชาชนไม่ใช่สันดานพวกที่ปล้นประเทศ
ใช่
เราไม่เอา
ไม่เอา พวกเหี้ยเอา
ฉะนั้น ถ้าเอาคนเหล่านี้เข้ามา ภาคประชาชนผมอาจจะต้องบุกสภา
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แล้วให้เลิก ไอ้สภา
พวกเหี้ยนั่นน่ะ
ที่จะปฏิรูปทางการเมือง ในเมื่อว่าคนเหล่านี้สร้างปัญหาให้กับประเทศคนเหล่านี้ก่อปัญหาให้กับประเทศจะไปเอาคนเหล่านี้มาแก้ไขได้ยังไง
ไม่ต้องไป
ต้องแก้ไขตัวเขาก่อน
อ่า
จึงจะเข้าร่วมกับภาคประชาชนได้จึงขอฝากฉะนั้นวันนี้เราจะปักหลักปราศัยกันอยู่ตรงนี้ยาว จนกว่าทางฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ จะทำตามที่ฝ่ายประชาชนร้องขอหนึ่งแก้กฎกติกาสองผ่านพรบที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สามเขียนกฎหมายรับรองชีวิตพี่น้องประชาชน ยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้า แล้วจับฆาตกรไปติดคุกให้หมด
ได้ถูกต้อง
จึงขอฝากทุกทุกท่านเอาละครับขอบคุณมากครับผมในฐานะโฆษกกวป ขอแถลงการเพียงเท่านี้เดี๋ยวในช่วงเย็นห้าโมงเย็นเราจะแถลงการอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ แล้ววันพรุ่งนี้ประกาศให้ทราบอีกครั้งครับในช่วงสี่โมงเย็นเราจะมีงานมงคลสมรสกันที่นี่ นะครับ พี่น้อง ที่จะมาร่วมงาน